ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน เจริญพร คุณโยมแหม่ม และเจริญพรศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็ขออนุโมทนากับ คุณโยมแหม่มที่ได้มาถวายจตุปัจจัย ไทยทานพร้อมด้วยสังฆทานเป็นผ้าไตร เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ในขณะเดียวกัน อาตมาก็ปรารภ ถึงเหตุ พายุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ ต้นไม้ล้มทับกุฏิที่วัดปทุมสารารามหรือวัดหนองบัว อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีท่านอาจารย์แสนหรืออาจารย์พระครูศรีปทุมรักษ์ เป็นเจ้าวาดท่านเป็นเจ้า สำนักเรียน โรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ด้วย นะวันนี้คุณโยมแหม่มได้นำปัจจัยจำนวน300เหรียญมาถวายเป็น ทุนเบื้องต้น ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิ ที่วัดหนองบัวที่ถูกต้นไม้ใหญ่ล้มทับใส่
เมื่อไหร่คะเจ้า
เมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาวันจันทร์ก็เมื่อวานที่นี่เนาะ
เหรอเมื่อเร็วๆนี้เอง
ก็เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าญาติโยมท่านใดที่มี กำลังจิตกำลังใจมีกำลังศรัทธา
เดี๋ยวท่านส่งภาพ
หรือว่ามีกำลั
ส่งภาพเนาะ
งทรัพย์ด้วย อยากจะร่วมด้วยช่วยกันบูรณะ
นี่ต้องการด่วนเลยนะเนี่ยเนาะบูรณะ
ก็อันนี้ก็ในส่วนของอาคาร ที่เสียหายแล้วก็พระท่านก็ได้รับบาดเจ็บรูปหนึ่ง
โอ้
ก็เย็บไป2 เข็มมั้งถ้าจำไม่ผิด
แสดงว่าลมแรงเนี่ย
ก็ลมแรงมากก็ทางเหนือเขาเรียกว่าลมหลวง
ลมหลวง
ฮะเพราะว่า จะมาทุกๆสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ก่อนที่จะเข้าสู่ ฤดูฝน นะญาติโยม นะแต่ท่านอาจารย์แสนท่านเป็นคนรักต้นไม้ แต่ว่าเนื่องจากว่าต้นไม้ใหญ่ใบหนา แล้วก็ลมแรงด้วยก็เลยทำให้เกิด วาตภัยในคราวครั้งนี้นะวาตะก็พายุเนาะ ภัยที่เกิดจากพายุก็ เป็นเหตุสุดวิสัยเราก็คงจะต้อง ร่วมด้วยช่วยกันก็ขออนุโมทนานะคุณยอมแหม่ม
งั้นโยมก็ถือว่า โชคดีที่ได้มีโอกาสได้มาทำบุญแบบเขาเรียกว่าบุญเร่งด่วนนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนคลับแหม่มทีวีโดยเฉพาะพี่น้องชาวเหนือนะคะที่อยู่เชียงใหม่อยู่สันกำแพงเนอะที่ชมรายการแหม่มอยู่นะฝากแชร์ด้วยอันนี้บุญใหญ่จริงๆไปช่วยต่อเติมใช่ไหมเจ้าคะ
ไปซ่อมแซม
ซ่อมแซมนะใครที่เกิดศรัทธาผ่านท่าน พระมหาคำจันทร์ดีกว่าเพราะว่าจะได้สื่อสารกันถูกต้องนะคะก็
ก็
วันนี้แหม่มทีวีก็มาปิดท้ายสงกรานต์นะคะก็เลยมาส่งพระจากที่เดินสายไปทั่วนะคะ
ฮะ
บ้านใกล้วัดไกลใกล้ที่ไหนไปขอให้มีเวลาโยมแหม่มก็จะไปติดตามนะคะครั้งนี้ก็ขอโมทนาถวายปัจจัยใครที่เป็นเพื่อนแหม่มอยากจะต่อบุญโดยเฉพาะคุณพี่ละออนะเจ้าถ้าดูรายการอยู่นะแชร์นะพี่นะจะ5 บาท10 บาทก็ถือว่าเป็นเงินใช่ไหมเจ้าคะ
เนี่ย
ก็ฝากมาแล้วก็ ฝากปัจจัยมาที่ค่ะก็ขอโมทนาสาธุนะคะถวาย พระอาจารย์ค่ะ
ถวายพระไตรด้วย
แล้วก็ ค่าปัจจัย เงินบูชานะคะท่าน
ขออนุโมทนานะ
ค่ะผู้ชมก็ฟังท่านจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะติดต่อได้ที่ไหนเจ้าค่ะ
ก็ สำหรับท่านที่อยู่เชียงใหม่ก็ติดต่อไปทางวัดหนองบัวเนี่ยที่ท่านอาจารย์พระครูศรีปทุมรักษ์หรือพระอาจารย์แสน หมายเลขโทรศัพท์ท่าน 0844555054 นะญาติโยม ส่วนท่านใดที่อยู่ทางต่างประเทศ หรือว่าที่จะสะดวกติดต่อมาทาง อาตมาหรือว่าติดต่อมาทางญาติโยมทาง ต่างประเทศก็ผ่าน Facebook นี่แหละ นะฮะแล้วก็ช่วยๆกันประสานช่วยๆกันเพราะว่าอันนี้เป็นงานเร่งด่วนเนาะ
เดี๋ยวโยมมีนักข่าว ท้องถิ่นแหม่มทีวีนิวอยู่ที่ สันกำแพงเดี๋ยวจะให้พี่เขาไปเยี่ยมแล้วก็ไปทำข่าวฝากไว้นำเนอร์อีปี้แหม่มประภัสราชื่อแหม่มเหมือนกัน
ฮะ อ่า อ่า
แหม่มทีวีอยู่ที่สันกำแพงนะคะท่านก็อยู่ใกล้เชียงใหม่เดี๋ยวให้ท่านไปดูทำข่าวมาซิว่าเป็นยังไงคุณผู้ชมคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยงานนี้งานด่วนจริงๆอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าเกิดใครที่ สงกรานต์ผ่านไปแล้วอยากจะมาเยี่ยมกราบพระอาจารย์คำจันทร์นะคะอยู่ที่เมืองซันตาบาบาร่า
ฮะ
ถนน
ที่อยู่ก็ 1251 Orchid Drive นะซันตาบาบาร่าแคลิฟอร์เนีย ถ้าญาติโยมจะมาก็ติดต่อทางโทรศัพท์ได้ก็ที่เบอร์ 805-680-9794 นะญาติโยม ทางวัดไม่ได้จัดงานใหญ่เนื่องจากว่าความไม่สะดวกหลายอย่าง แต่ก็มีญาติโยมที่ มีจิตศรัทธาที่ทนุบำรุงทางวัดพุทธศาสตร์กาญจนารามของเรามาโดยตลอดก็ขออนุโมทนา ในการนี้นะ ก็สำหรับท่านที่มีกุศลเจตนาศรัทธาอยากจะร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์ ก็ขอเจริญพรติดต่อมาได้ในขณะเดียวกัน ในวาระดิถีปีใหม่นะ สงกรานต์ ก็ขออำนวยอวยชัยให้ญาติโยมทั้งหลาย อีกก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณของหลวงพ่อพระประธานวัดพุทธศาสตร์กาญจนาราม หรือพระพุทธกาญจนมุนีอธิโชค โดยส่วนใหญ่ญาติโยมเรียกว่าหลวงพ่ออธิโชคนะ ก็คือให้โชคใหญ่ให้โชคยิ่ง ว่าอย่างนั้นก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายโชคดี ก็ขอให้ปราศจากสัพพทุกข์โศกโรคภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามต่างๆ แล้วก็ขอให้เจริญด้วยอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม โชคปี โชคเดือน โชควัน แล้วก็โชคยาม เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยกันทุกท่าน ขออนุโมทนาเจริญพร
สาธุ